สวัสดีครับ วันนี้เรามาเดินหน้าสู่สังคมไร้เงินสดกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการ จ่ายบิลค่าไฟฟ้าผ่านทาง True Money Wallet นะครับเนี่ยตัว W นี่ครับ True Money Wallet ซึ่งสามารถจ่ายได้ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียม แม้แต่บิลค่าไฟนั้นจะเกินกำหนดจ่ายมาแล้วนะครับ ก็เอามาจ่ายได้นะครับ วิธีการก็เริ่มจากการเข้านี่ครับ เข้าแอปพลิเคชันของเขาเลยครับ True Money Wallet นะครับ ตัว ตัวคล้ายๆตัว W นะครับ สีแดง สีเหลือง สีส้มนะครับ เข้าไปเลยนะครับ พอเข้าไปก็ จนถึงขั้นตอนที่ให้เราใส่รหัส หก ตัวของเราก็ใส่เข้าไปครับ รหัส หก ตัวที่จะเข้าสู่ True Money Wallet นะครับ เข้ามาแล้วครับ พอเข้ามาก็นี่นะครับ เราจะเห็นช่องหน้าแรกของเขา นี่เรามาเลือกตัวนี้ครับ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ง่ายๆมาก เป็นรูปปลั๊กไฟมองเห็นชัดเจนนะครับ ก็เลือกเข้าไป พอเลือกเข้าไปก็มาให้เราเลือกว่าเราจะไปจ่ายบิลค่าไฟตัวไหนนะครับ เราก็มาเลือกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เลือกเข้าไปเลยครับ อ่า แล้วก็มาให้เราใส่ การใส่หมายเลข สิบสอง ตัว หรือจะแบบใช้วิธีการสแกนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเอา ถ้าเรามีบาร์โค้ดนะครับ มันจะมีอย่างนี้ บาร์โค้ด ไอ้บิลค่าไฟมันจะออกมาอย่างนี้ครับ นี่คือบาร์โค้ดนะครับ หมายเลข สิบสอง ตัวก็คือตัวนี้นะครับ ตรง ตรงที่ผมขีดทับไว้นะครับ สิบสอง ตัว หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ ถ้าจะกดสแกนเราก็กดตัวนี้ แล้วก็เอามาสแกนตัวนี้นะครับเนี่ย แล้วถ้าเกิดถ้าจะเราจะใส่จำนวนตัวเลขเราก็ใส่เนี่ยอย่างเราสแกนเรากดสแกนมานะครับปั๊บ เนี่ยสแกนไปแล้ว นะครับ พอสแกนเสร็จมันก็จะขึ้นยอดเงินนะครับ นี่ห้าเจ็ดแปดจุดเจ็ดห้าถูกต้องไหมชื่อถูกต้องไหมที่อยู่ถูกต้องไหมหมายเลขผู้ใช้ไฟมันจะขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ หรือไม่ถ้าเราจะ กรอกหมายเลข สิบสอง หลัก มันก็ให้เรากรอกได้นะครับ กรอกหมายเลข สิบสอง หลัก กรอกเสร็จมันก็ขึ้นมาเหมือนกัน ยอด ชื่อนายนี้ถูกต้องไหมอ่าหมายเลขผู้ใช้ไฟถูกต้องไหมยอดเงินถูกต้องไหม เห็นไหมครับ ค่าธรรมเนียมก็ไม่มีนะครับ ศูนย์บาท ถ้าว่าถูกต้องทุกอย่าง ดูจาก บิลค่าไฟด้วยนะครับ ว่าตรงกันไหมว่า ห้าเจ็ดแปดจุดเจ็ดห้า ดูจากบิลค่าไฟ บิลค่าไฟก็ ห้าเจ็ดแปดจุดเจ็ดห้า ถูกต้องนะครับ พอถูกต้องเราก็กดยืนยันไปนะครับ เมื่อกี้เราก็กดยืนยันรายการไป พอกดยืนยันรายการเสร็จเข้าไปปั๊บ มันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้ให้อีกทีหนึ่งว่า ให้ยืนยันรายการ ยืนยันการทำรายการอีกครั้งหนึ่ง ยอดเงินถูกต้องไหม ถูกต้อง เรามีเงินจ่ายทาง True Money Wallet ถูกต้อง เราก็กดยืนยันตัวนี้เข้าไปนะครับ พอกดยืนยันเข้าไปก็เป็นอันสำเร็จนะครับ ทำรายการสำเร็จนะครับ ได้จ่ายค่าไฟไปแล้ว ห้าเจ็ดแปดจุดเจ็ดห้า เข้าไปชื่อนี้หมายเลขนี้นะครับ ค่าธรรมเนียมศูนย์บาทนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ กลับไปหน้าแรกของเรา เสร็จนะครับ ง่ายๆมากครับ การจ่ายบิลค่าไฟผ่านทาง True Money Wallet นะครับ จ่ายได้แม้แต่ บิลค่าไฟเกินกำหนดจ่าย นะครับ แล้วก็ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับผม